สวัสดีครับมาดูผลหวยหุ้นรอบบ่ายนะครับ ชุดนี้เป็น สองตัวล่างนะครับรูดแค่ลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ นะครับเลขเลขที่ให้ไว้คือเลข หกสาม เลขกลางนะครับ เลขทั้งหมดเลยคือ หกสามลบยี่สิบสี่นะครับได้ สามสิบเก้า นะครับแล้วก็ หกสามบวก ยี่สิบสี่ ได้ แปดสิบเจ็ด นะครับ เข้านิเคตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ นิเคบ่ายนะครับนิเคบ่าย ปิดข้างล่างที่เลข สี่เก้า นะครับ นะครับมารับตั้งแต่นิเคเลยนะครับแล้วก็ ยังมาฮั่งต่อนะครับ ฮั่งเปอร์เซ็นต์แตกต่างที่ใช้เป็นอ้างอิงเลขสองตัวล่างคือหกเก้านะครับ นะครับแต่ก็คือตามที่ผมแนะนำนะครับถ้า เข้ารอบแรกก็คือรอบต่อมาผมไม่แนะนำไม่แนะนำให้รูดนะครับคือรอบแรกคือได้กำไรไปแล้วนะครับเพราะว่าบางวันมันก็มาแค่รอบเดียวนะครับ นะครับเมื่อวานวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ทั้ง สองตัวล่างนะครับรอบบ่ายจีนสองตัวบนนิเคสองตัวบนเข้าครบหมดเลยนะครับ